ให้มาจัดเต็มแทบทุกอย่างฮะเมื่อเทียบกับราคาครับกับ S20 FE จาก Samsung Galaxy ฮะแต่เรื่องของหน้าจอที่มันทัช นั่นแหละฮะทุกคนจะเป็นอย่างไรไปดูกันดีกว่าครับกับรีวิวเต็มๆตัวนี้พูดแบบตรงไปตรงมาทั้งหมดเลยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่3PAT Review กับผมพัฒนะฮะแน่นอนครับช่องอื่นเขาคงรีวิวกันไปเกือบจะหมดแล้วนะฮะกับ Samsung Galaxy S20 FE ครับเขาเป็นรุ่นที่มีราคาย่อมเยามากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นปกตินะครับ 20,000 กว่าๆนะครับในรุ่น 5G เนี่ยได้ CPU เป็น Snapdragon 865 ตัวท็อปนะครับ GPU Adreno 650 ฮะเฮ้ยมันก็โอเคนี่หว่าหน้าจอเป็น Super AMOLED ด้วยมาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรพูดเลยแล้วกันว่าหลายคนคงจะกังวลเรื่องของการทัชหน้าจอแล้วอย่างอื่นแหละมันใช้ทดแทนกันได้ไหมมีบางอย่างครับที่ Samsung อาจจะไม่ได้บอกเรานะฮะมาดูกันครับนี่คือตัวเครื่องจริงของเขานะครับหน้าจอ 6.5 นิ้ว Full HD Plus เป็นหน้าจอแบบ Infinity O Display ครับจอเจาะรูมาเฮ้ยโอเคผมว่า ขอบหน้าจอบางดีนะครับการจับถือในมือโอเคเลยนี่กระชับมือดีนะครับจะมีขอบ curve เล็กๆด้วยนะครับกล้องหลังที่ใส่มาให้ 3 ตัวนะครับ 12 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับเลนส์หลักนะครับมี OIS กันสั่น 12 ล้าน Ultra Wide Angle นะครับแล้วก็ 8 ล้านพิกเซลเป็น telephoto นะครับมี OIS กันสั่นเหมือนกันซูมที่ 3x นะฮะซึ่งกล้องตัวนี้ผมชอบดูสิมันไม่ได้นูนหนามามากเหมือนกับตัวของ S20 Ultra หรือแบบ Note 20 Ultra อะไรแบบนั้นนะฮะเนี่ย มันบางนะครับตรงนี้ที่ชอบและฝาหลังที่เราเห็นกันตรงนี้นะฮะก็ดูสวยงามดีนะครับเป็นฝาหลังแบบพลาสติกนะครับแต่ดีไซน์การจับเนี่ยโอเคใช้ได้แหละไม่น่าเกลียดหรอกสมัยนี้คงไม่มีใครทำฝาหลังพลาสติกแตกกันแล้วมั้งนะฮะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าด้วยราคาเขาโอเคแหละว่ามัน 20,000 กว่าบาทนะครับแต่ฝาหลังแบบนี้ก็ถ้าเกิดว่าเทียบการใช้งานจริงแล้วไม่บอกเราว่ามันเป็นพลาสติกเนี่ยผมก็รับได้นะฮะส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของแบตเตอรี่ภายในครับ 4,500 มิลลิแอมป์นะฮะชาร์จเร็วนะครับรองรับสูงสุด 25 วัตต์นะครับ Wireless Fast Charge ได้นะครับ Power Sharing ออกมาได้นะครับแล้วก็พอเชื่อมต่อก็แน่นอนแหละตามสไตล์ของตัวท็อปๆนะฮะไม่มีช่อง 3.5 มิลลิเมตรมาให้นะครับแต่ไมค์ก็มีมาให้ 2 ตัวฮะท่านผู้ชมครับมาดูการใช้งานจริงกันนะครับเริ่มต้นก็คือเรื่องของการใช้งาน 5G นะครับมาดูสดๆกันตรงนี้เลยครับว่าความเร็วเป็นเท่าไหร่ฮะ อันนี้เป็น Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะฮะว้าว คุณพระ เน็ต1กิกนะฮะ นี่ Wi-Fi 6 นะครับ500เอ้ยไม่ใช่800 กว่านะฮะ เราเตอร์เป็น Xiaomi AIoT AX3600 นะฮะใครอยากได้ตัวนี้นะครับไปตามได้ที่ใต้คลิปนะครับผมจะมีแปะลิงก์ให้นะครับต่อไปนะฮะผมขอปิดนะครับมาตอนนี้ขึ้น 5G แล้วนะครับทุกคน5G มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยดูไว้ได้เท่าไหร่ไว้ฮะ ซิมเป็น AIS นะฮะ ไปจะไปจ้าฟรี ด freeze แล้ว 300 ฮะ 400 ไหม บ้านผม test ได้สูงสุดเนี่ยประมาณนี้แหละ 400 เต็มที่นะครับ ก็โอเคเลยแหละครับ ก็เรียกว่า 5G เนี่ย มันใช้งานได้จริงแล้วกันนะฮะ ต่อไปนะฮะ เรื่องเจ้าปัญหาเลยฮะทุกคน ผมขอเปิดมาตรงนี้เลยกันกับการ touch หน้าจอฮะ ต้องบอกว่า <laughs> จะพูดยังไงดีวะ สเปคครบนะครับ หน้าจอดี แต่เรื่องของการ touch หน้าจอนี่ดิ คุณจะเชื่อในแอป หรือคุณจะเชื่อผม อ่ะ มาดูกันฮะ ทดสอบกับ Touch Test นะครับ ที่ผมโหลดมาล่าสุดนะครับ อันนี้ล่าสุดจริง ๆ เลยนะฮะ นี่เดี๋ยววางนิ้วดีๆก่อน อ่ะ แบบนี้นะครับ 3 นิ้ว อ่ะ มีบ้างนะครับ เห็นไหมเนี่ย 5 นิ้ว ขยุ่ม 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 มันจะมีความหน่วงลงบ้างนะครับ ในบางจังหวะที่เราใช้งานไปนานๆนั่นเอง แต่ความรู้สึกผมนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าเฟิร์มแวร์ล่าสุดที่เราอัปเกรดอัปเดตมาเนี่ย มันดีกว่าช่วงแรกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมว่าการใช้งานพื้นฐานเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะครับ กดมาหน้าจอนะครับ ซูมเพื่อดู อ่ะ อีกทีหนึ่งดูสิ เป็นไหม อ่ะ ไม่เป็นนะครับ เห็นไหม อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะพอใจกับการใช้งานตรงนี้ไหม ลื่นไหลดีตามนิ้วดีนะครับ ปัดขึ้นก็ขึ้น ปัดลงก็ลง หยุดก็หยุดนะครับ แต่เรื่องของการเล่นเกมจากการที่เราทดสอบไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ผมต้องบอกว่าถ้าใครที่แบบซีเรียสมากๆเป็นระดับโปรเกมเมอร์ที่แบบเวลาเล็ง skill อยากให้มันตรงเป๊ะๆนะครับ มันต้องมีความรวดเร็วต้องตรงเป๊ะๆจริง ๆ เลย เอาไปลง rank แล้วแบบไม่ได้นะ ต้องแบบชัดเจนจริงแบบเนี้ย ผมว่านะเจ้า Samsung Galaxy S20 FE เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นเกมพื้นฐานแบบเรื่อยๆ แพ้ก็ขำๆอะไรแบบเนี้ยมันก็พอเล่นได้อยู่ถ้าคุณไม่หัวร้อนนะครับ แต่ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่ามันดีกว่าตอนที่เขาเปิดตัวแรกๆเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องนี้เนี่ยมีการติดฟิล์มกระจกฟิล์มกันรอยจากโรงงานมาอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ลอกออกนะฮะ ซึ่งจากที่เราลองอีกเครื่องนึงที่ลอกออกแล้วเนี่ยผมความรู้สึกส่วนตัวค่อนข้างให้มันคล้ายๆกันนะครับ หน้าจอนะครับตามสเปคนะครับ บางเว็บบอกว่าเป็นหน้าจอที่เป็นกระจกแบบ Gorilla Glass 3 อีกด้วยนะฮะ นี่ จอเจาะรูมาไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับ
And you let it go. ปูหนีบอีปูหนีบอีปูหนีบอีปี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 เกือบตาย
ลำโพงนะครับก็ถือว่าดังระดับมาตรฐานและการเบสก็พอใช้ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เวอร์วังนะครับ เมื่อเทียบกับราคา 20,000 กว่าบาทสำหรับผลทดสอบความแรงของ Snapdragon 865 นะครับ ได้ multi-core ของ Geekbench 5 มาที่ 3,150 ฮะ และ Antutu Benchmark นะครับเวอร์ชัน8.4.3 เนี่ยได้มาที่ 160,000 ติดๆครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าพูดจริงๆแล้วเนี่ย Snapdragon 865 ของเพื่อนๆหลายตัวเนี่ยจะได้สกอร์ที่มากกว่านี้นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะเป็นมุมมองของคุณแล้วกันนะครับ มาพร้อมกับ Android 10 นะฮะที่ครอบด้วย One UI 2.5 นะครับ ตอนนี้ก็ลื่นไหลใช้งานได้ดีนะครับ จะแบ่ง 2 หน้าจอเล่นนะฮะ จะปัดจากด้านข้างมานะครับ เพื่อเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้ก็ทำได้นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ใช้งานได้ง่ายตามสไตล์ของ Samsung นั่นแหละ เรื่องต่อไปที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องกล้องเขานะฮะที่ผมคิดว่าเป็นจุดขายสำคัญนะฮะ และกล้องหน้าที่ให้มา32ล้านพิกเซลนั่นเอง โดยที่การทดสอบนี้นะฮะผมจะขอต่อสาย HDMI เข้าไปเลยนะฮะ ในเว็บไซต์ของ Samsung นะครับจะบอกว่า MHL ไม่รองรับนะครับ แต่อันนี้เราเสียบจึ้งให้ดูกันตรงนี้เลยนะครับ จึ้งมา มาฮะ ขึ้นไหม ขึ้น เฮ้ย ใช้ได้นะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะฮะเขายังสามารถใช้งาน DeX Mode ได้ด้วยนะครับ DeX Mode อยู่ไหนจ๊ะ นี่ครับ ผมเปิดมา S20 FE สามารถใช้งานเป็น DeX Mode ได้ด้วย เฮ้ย เจ๋งนะ แต่ว่าทำไม Samsung ไม่ได้โฆษณาฟีเจอร์นี้เท่าไหร่วะ ก็ใช้งานได้เหมือนกับรุ่นท็อปๆรุ่นพี่เลยนะครับ อ่ะ เมนู UI การใช้งานของภาพถ่ายนะครับ รูปภาพของกล้องจะเหมือนกับการใช้งานปกตินั่นแหละ Single Take Video นะครับ มีกันสั่นมาให้นะครับ เปิดได้เป็น Super Steady เปิดได้นะครับ โหมดเพิ่มเติมต่างๆ ประมาณนี้เลยนะตัวของ macro ผมไม่เห็นนะครับ ไปดูภาพถ่ายกันครับว่าเป็นอย่างไรให้ทุกคนดูตรงนี้เลยครับ ผมจะได้แก้ไขภาพไม่ได้ด้วยนะครับ เริ่มต้นมานะฮะเป็นรูปถ่ายของในร้าน Starbucks นะครับ ถ่าย auto หมดเลย ไม่มีปรับแต่งเพิ่มเติมใดๆนะครับ ผมว่านะครับทุกคนกล้องหลังเขาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ โทนของสีของแสงโอเคเลย เหมาะกับการยกถ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ โฟกัสได้รวดเร็วดี f 1.8 ในกล้องหลักนะครับ หรือจะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุดที่ระดับ 4K นะครับ สวยนะ สีมันสวยอะ่ะ ผมว่าสีสวยกว่ารุ่นพี่ด้วยซ้ำมั้ง ดังนั้นเรื่องกล้องหลังเนี่ยผมว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยที่จะบอกว่าเขาแบบมีพิกเซลที่น้อยไปหรือเปล่านะครับ แค่ 12 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซลนะฮะ ดูดิ สบายเลย ใครแบบเอามาถ่ายแบบทำ vlog ทำบล็อกอะไรต่างๆนะครับ ผมว่าสีสวยนะ อย่างกับแบบเอากล้องถ่ายเลยนะฮะ แล้วก็การถ่าย slow motion นะครับ อันนี้เป็น super slow motion นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ โดยที่จากที่คุณเห็นนะ มันจะไม่มีเฟรมแบบที่มันจะเป็นเฟรม binding กันเหมือนกับบางเจ้าที่ซอฟต์แวร์ช่วยเยอะๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยนิ่งดีนะครับ ฮาร์ดแวร์ทำได้จริงครับ แล้วก็ถ่ายได้นานอยู่พอสมควรนะครับ น่าจะประมาณสัก 5 วิได้ หรือจะเป็นภาพถ่ายมุมมองกว้างที่เป็น Ultra Wide Angle นะครับ 123 องศานะครับ ก็ถ่ายได้นะครับ นี่ครับ Ultra Wide นะครับ ถ่ายได้ สีสันนะครับ ความคมชัดนะครับ 12 ล้านพิกเซล ชัดกริบเลย ใครที่เบื่อว่า Ultra Wide ไม่ชัด ตัวนี้ชัดนะครับอ๋อนี่ซูม 3x ด้วยครับทุกคน นี่นะ ซูมระยะจากเมื่อกี้ไป 3x นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห เส้นตรงนี้นะฮะ ที่เป็นเสาไฟนะฮะ จะเป็นสายไฟไม่มีการแตกเลยครับ ใครที่ต้องการเอามาซูม 3x แบบ optical zoom นะ ตัวเนี้ยดี ยอมรับเลยว่าดีนะครับ การซูมนี่ใช้ได้เลย หรือจะเป็นภาพนี้ฮะ จะเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ระยะปกติ ผมขอเอาภาพผมออกก่อน นี่ระยะปกตินะครับ เป็นไงครับ สีชัดนะครับ HDR ทำงานได้ดีนะครับ ระยะ ultra wide ครับ แล้วก็ซูม 3x ครับ เป็นไงฮะ คมกริบกริบอย่างกระถ่ายด้วยกล้องเลนส์ปกติอ่ะ ไม่มีการแตกเลย ยอมรับจริงๆ ตรงนี้ใครเอามาซูม 3x ทำได้ดีมากนะฮะ แล้วก็กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ผมว่าผมเฉยๆนะ ผมว่า Samsung รุ่นนี้ยังแต่งภาพกล้องหน้าไม่ค่อยสวยอ่ะ ผิวมันดูหลอกมากเลย หลอกเหมือนกล้องแบบสมัยเดิมๆเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยชอบนะครับ แต่กล้องหลังชอบมากนะครับ การถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ใกล้เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ช่วยนะฮะให้หลังเบลอได้แบบนี้เลย อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอนะครับที่เปิดโหมด Super Steady กล้องหลังนะครับ จะเห็นว่าตรงบันไดเนี่ยบางส่วนก็เป็นวุ้นๆอยู่บ้างนะครับ ตามสไตล์ของกล้องที่เป็นเปิดโหมดกันสั่นด้วยซอฟต์แวร์นี่แหละ ซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าตัวฮาร์ดแวร์จะมี OIS กันสั่นที่ตัวเลนส์มาให้ด้วยนะครับ ลองเดินดูครับ นี่นะ ไม่มี gimbal นะครับ เท้าเปล่า จังหวะที่เท้าลงเนี่ยมีกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่บ้างนะครับ ถ้าคนชอบแบบนิ่งๆนะครับ แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นธรรมชาติหน่อยนะครับ ไม่ได้นิ่งจ๋าเนี่ยผมว่าคุณน่าชอบกล้องตัวนี้นะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ ผมก็เอามือถือถ่ายธรรมดานั่นแหละนะครับ ก็จะมีความนิ่งประมาณนี้ฮะ ก็จะไหวๆนิดนึงนะครับ สีค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ในการดูจากโหมดที่เป็น Beauty กล้องหน้าด้วยเป็นรูปถ่ายนะครับประมาณนี้แล้วกันฮะทุกคน <laughs> เป็นอย่างไรบ้างฮะ ผมจากที่ใช้มาเนี่ยประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ ผมรู้สึกได้ว่าเขาเป็นมือถือตัวหนึ่งนะที่แบบว่าเป็น Snapdragon 865 แต่ว่าตัวเครื่องไม่ร้อนเลย จับถนัดมือสบายนะครับ หน้าจอ 6.5 นิ้วกำลังดีนะครับ ในส่วนของการ setting นะครับ สามารถใช้การสแกนใบหน้านะครับ หรือว่าสแกนนิ้วมือนะครับ บนหน้าจอได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นั่นแหละ เขาก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าสาวก Samsung Galaxy เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ และก็การใส่ซิมเนี่ยจะเป็นแบบ 2 ซิมนะครับ แบบไฮบริดนะ เลือกซิมที่ 2 ว่าเป็นซิมหรือว่า micro SD card นั่นเอง ใช้งานเป็นโหมดมืด Dark Theme นะครับ เปิดได้ใช้งานได้ ซึ่งก็จะช่วยให้ประหยัดแบตมากขึ้นด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าหน้าจอแสดงสีที่เป็นสีดำสนิทแบบนี้ Always on Display นะครับ สามารถใช้งานได้อ้อ 5G นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าคุณต้องการใช้ 5G นะครับ CPU เนี่ยจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 865 ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเป็นรุ่น 4G ที่มันไม่ได้เขียนว่า 5G นี่แหละ CPU จะเป็น Exynos นะครับ มันจะไม่ใช่ตัว Snapdragon 865 อันนี้ย้ำดอกจันนิดนึงนะ การซื้อผิดนะครับ รีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะกับ S20 FE นะฮะ น่าจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็น smartphone รุ่นใดจาก Samsung Galaxy ครับ วันนี้ผมพัดจาก 3PAT Review ลาไปก่อนครับ ขอบคุณท่านที่รับชมฮะ ฝากแชร์ด้วยนะฮะ ฝาก Subscribe กันด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย